โอเคครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยน ลูกปืนคอนะครับ ของบีทโนวา นะครับใช้น่าจะใช้ด้วยกันได้ จะจะมีหนึ่งชุดก็จะมีประมาณนี้มีลูกปืนของเดิมจะเป็น เอ่อลูกปืน เม็ดนะครับตอนนี้จะเป็นลูกปืนแบบ เป็นแหวนมาแล้ว แล้วก็จะมีจาระบีแถมมาให้ นะครับเอาไว้ทานะครับ อันนี้คือถ้วย ถ้วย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 คอนะครับที่อยู่กับอ่าคอรถนะครับ แล้วก็เราจะมาใส่อะไรครับเดี๋ยวเริ่มเริ่มจากทาจาระบีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมใช้จาระบี อ่าเป็นกระปุกแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้อ่า เป็นที่เขาแถมมาให้นะครับรู้สึกว่ามันน้อยไป แล้วก็ แตะๆทาๆจุ่มๆไป นี่นะครับเดี๋ยวขอตัวไป ทาจาระบีก่อนนะครับ เราก็ มาที่แกนนะมาทาจาระบีด้วยนะครับ แล้วก็ เอา ด้านนี้ลงนะครับแบบนี้ นี่มันจะอยู่อย่างนี้เลยนะ ทาอีก ก็ได้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา แผงคอล่างใส่กับคอรถได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อตัวบนกัน นะครับ ครับสวมไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะ นี่รถเพิ่งกำลังจะปั้นกำลังจะปั้นนะครับ ก็จะโผล่มาอย่างนี้ ข้างในโหสนิม นี่มันจะเป็นมันจะโผล่มาอย่างนี้แล้วเราก็เอา เราก็ใช้ตัวนี้แหละครับลูกปืนตัวนี้แหละ ที่มันให้มาสองตัวก็ทาจาระบีไปเรื่อย เอาไปจุ่มเลยเอาไปจุ่มเลย นี่ไง ไปจุ่มเลยแล้วก็มาทาที่แผงคอต่อนะครับ แล้วเราก็ ใช้ด้านนี้หงายขึ้นนะครับ ลงไปเลย นี่มันก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วก็มันจะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นอ่าตัว ที่อยู่มันจะมีตัวหนึ่งแหวนตัวนี้มันจะอยู่กับติดกับ อ่าแผงคอล่างนะครับ ดูยังไงนะครับก็มันจะใหญ่กว่าวงมันจะใหญ่กว่านะครับก็คือตัวที่มันอยู่กับแผงคอล่างนะครับที่มันจะอยู่แผงคอล่างเลยตัวเดียวนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้มันจะตื้นๆเล็กๆหน่อย ถ้าลองเทียบกันก็เนี่ยประมาณนี้ครับ เห็นไหมซ้ายจะเล็กกว่าเอาตัวเล็กนะครับ นี่นะ เอาที่มันมีร่องอย่างนี้นะครับ เอาลงนะครับ นี่ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ อ่าเป็นน็อต ถ้วยแผงคอ แล้วก็ใส่ไปเลย มันจะมีถ้ามันฝืดแล้วก็ขยับแผงคอมันหน่อยขึ้นขึ้นลงลงครับ อ่าแล้วก็ค่อยๆหมุนเข้าไป จนกว่าจะแน่น เราก็ ตอกนะครับตอกถ้วยนี้เข้าตามเข็มนะตามที่เรา อ่า ที่เราหมุนเข้านะครับ ว่าจะเอาแน่นขนาดไหนอันนี้ก็ลื่นแล้วนะครับ ลื่นแล้วเดี๋ยวเทส เดี๋ยวเราจะเทสตรงนี้ตอกเข้าอีกนะครับ เดี๋ยวตอนตอกนี่ น่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับน่าจะ ใส่ตอนแผงคอใส่แผงคอเลยนะครับ ตอกไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดู ว่าออกประมาณไหนแล้วเราก็ใส่แผงคอเลย อ่า ก็จะมี แหวนนะครับมีแหวน แหวนตัวนี้กับน็อตตัวนี้นะครับ น็อตเบอร์สามสิบนะ ก็ ใส่แหวนลงไป แล้วก็ใส่น็อตนะครับ แล้วก็ขันแน่นได้เลยนะครับ นี่ก็จะ ประมาณนี้ พอดี อันนี้แฮนด์ใส่ไปก่อนนะครับ แฮนด์ใส่ไปก่อนจะเปลี่ยนนะครับ ว่าใช้เยอะโคตรวะ
รออะไร
โอเคมันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เลย นี่ยังไม่ได้ขันน็อตตัวนี้แน่นนะครับ เดี๋ยวไล่เก็บ ฝากติดตามด้วยนะครับคันนี้ บีดนะครับบีด กำลังไล่ปั้นอยู่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับคลิปนี้ที่มาชมนะครับขอบคุณครับ